ครับสวัสดีครับวันช่วงนี้ทีมงานธรรมนำโลกทีวีก็กำลังจะถ่ายทอดสดพิธีการสวดทักษิณานุปทาน นะครับ ในงานบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายอดีตเจ้าวาดวัดทุกรูปและพระยาศรีราชเดช เดโชชัยนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ก่อตั้งวัดชัยฉิมพลีแขวงบางแวกเขตภาษีเจริญนะครับ
พระมาจโลกาธิปติตหัมปติกตัญจเลียงทิวรังยานจักขาขันติทาสตาปรัทธกชาติกา เตเสสุธรรมานุกรรมสีมังปะทัง
นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล ธัมมา กุศล ธัมมา ยากตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมา ธรรมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาวิปากาธัมมาวิปากธรรมธัมมาเนววิปากนวิปากธรรมธัมมาอุปาทินุปาทานิยาธัมมา อนุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินานุปาทานิยาธัมมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมา สังกิเลสสังกิเลสิกา ธัมมา สังกิเลสาสังกิเลสิกาธัมมาสวิตา วิจาราธัมมาอวิตากวิจา ตาธัมมาอวิตกาวิจารา ปีติสหคตา
ยังยังอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ธัมมาสุขสห
เดี๋ยวรอให้เขาเสร็จก่อน
คตา ธัมมาอุเบกขาสหคตาธัมมาทัส นะปหาตัพพะธัมมาภาวนายปหา เนวทัสเนนะนภาวนายปหา นะปหาตาปเหตุกาธัมมา วนายปหาตาปเหตุกาธัมมา วทัสเนนะนภาวนายปหา จยคามิโนธัมมาอปจยคามิโนธัมมาเน จยคามิโนนาปจยคามิโนธัมมาเส ธัมมาอเสขาธัมมาเนวเส นาเสขาธัมมาปริตาธัมมา คตาธัมมาอัปมาตาธัมมาปริตารัมมนา มหาคตารัมมนาธัมมาอัปมานา ธัมมาหินาธัมมามัชฌิมาธัมมา ตาธัมมามิจฉาตนิยตาธัมมาสัมมา ธัมมาอนิยตาธัมมามัคคารัมมนา มัคคเหตุกาธัมมามัคคาธิปติโน อุปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมา ติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนา อติตารัมมตาธัมมาอนาคตารัมมนา จุปันนารัมมนา อาชาตาธัมมาภเหตาธัมมาอาชา อาชาตารัมมนาธัมมาภเหตารัมมนา อาชาตภเหตารัมมนา ธัมมาสัญญิทัส ปฏิฆาธัมมาอนิทัส ปฏิฆาธัมมาอนิทัสนาปฏิฆา เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเทวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโย อินทรียปัจจโยชานปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยหาติปัจจโยนาติปัจจโยมิคตปัจจโยอมิคตปัจจโย นิจจา วัฏสัง ขาอุปาทวยธรรมิโน อุปัสสิตวานิโร ชันติเตสังโฆปัสสโม สุโข อาจิลังวัตยังกายโย วินาทิเสสติ สุโตอเปตวิญญาโนนิรัตถังวะกริงครัง ยะถา วาริวะหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวัมเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวาจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะสัพพิติโยวิวาจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีขายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัญจะโข ทักขินาติ สังฆามิสุปฏิทิตาติกรัต หิตายาสถานโสอุปกัปปติโสยาติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตานะโกชาจกตาอุลาลาภลัญจะภิกขุนมนุป ทินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตัง ปะการติโหตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสัทธาโสติ ภวันตุเต
ครับขอเรียนเชิญตั้งใจกราบพระพร้อมๆกันนะครับอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ